ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์และสมัครสมาชิกด้วยนะครับ
Yeah, we should've known it would end this way. What did you expect? Pretend it all away.
พอแล้ว <laughs> ลุกลุกลุก ไอ้เหี้ยกูจะวิ่งแล้วเร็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 วกูจะวิ่งแล้ว นะครับก็มาลองเสียงเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะก็เลยมาเล่นเนี่ย Limbo ฮะโอ้โหภาพขาวดำนะก็เป็น game อากาศ game หนึ่งนะกูไม่สนใจแล้วกูจะวิ่งกูจะวิ่งเร็วเร็วเร็วไปไปไปโอ้โหแล้วก็ตบหัวดิ้นเลย
สัตว์
เร็วเร็วเร็วอย่าช้าอย่าช้า
เดี๋ยวตบแม่งเลย
ไปแล้วอยู่ free running โอ้โหวิ่งวิ่ง กิ้งได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเจ้ามาแล้วนี่อะ ตาย โอ้โห ขาหักตายเนี่ยโอ้โห มึง เกี้ยวจะโดดได้สูงกว่านี้นะแค่เนี้ย นี่มาแล้วครับ free running ครับ เฮ้ยกูจะ free running นี่โหหล่อเลย ไงวะดึงดึงดึงเอามาดึงมา ดึงมาครับปีนขึ้นไปครับ เรียบร้อย <laughs> ลงครับลงครับโอ้โหวันนี้นี่บ้าครับไม่รู้ไปเลย ไม่ได้บ้าหรอกอยากลองเสกเอฟเฟกต์ด้วยนะ มาแล้วกูมาแล้วเย้ นะครับเข้าถ้ำแล้วถ้ำมืดนะ ฮะเชื่อ เฮ้ยมาแล้วโดด รอไปเลยครับ <laughs> นั่งรอไปเลยครับโอ้โห ไปเกาะหน้าเรือนู่นไปเกาะหลังเรือ LIMBO นี่มันเป็น game เกี่ยวกับอะไรวะฮะอยากรู้จริงๆเลยนะ หรือว่าจะเป็นชื่อนายกันแน่เนี่ยฮะ LIMBO เออออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เฮ้ยกูมาแล้วนี่ปีนดึงเรือครับ ผมไม่เคยเล่นนะจริงๆนะแต่ว่ารู้ <laughs> แต่ว่ารู้สัดส่วนในการกระโดดของมันนะกูรู้ว่ามึงเตี้ยนะเห็นไหมฮะแค่นี้มึงก็ไม่ถึงแล้วมึงต้องฮึนี่เป็นไงหูหล่อ ขึ้นเลย วันนี้กูจะบ้าครับกูจะวิ่งอย่างเดียวกูจะวิ่ง ไปแล้วไปแล้ว นะขึ้นขึ้นไปไปวิ่งวิ่ง แหมโมโห พลาดเกมนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย game LIMBO เนี่ยหาเล่นได้ยากนะไม่ได้หาเล่นได้ง่ายเลยทุยเยอะแยะไปนะ เฮ้ย โอ้โห คิดว่าเป็นยาดูมีให้จับด้วยอ๋อดูแล้ว เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยโอ้สัก เอาใหม่ใหม่ใหม่ <laughs> เร็ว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 กูจะ free running กูจะ free running อู้กูมาแล้ว free running ลากมันนี่แหละลากมาไกลๆอะเฮ้ย เฮ้ยนี่โอ้โห free running งานโหเท่เลยวิ่งครับ เร็ว LIMBO LIMBO มึงวิ่ง อะไรเนี่ยไปยังไงเนี่ยนี่ไงมีอะมีปริศนาอีกอะทำไมชอบมีปริศนากากๆมาให้เล่นเนอะ นี่โอ้โหหล่อเลยเป็นไงผมรู้อะ เอ๊ะถึงเป็นไงหูแขนยาวเนี่ยแต่ว่าตัวสั้นไปหน่อยอะ วันหลังก็ทำตัวให้มันยาวๆมั่ง วิ่งมาวิ่งมา อ่ะ มาแล้วมาแล้วกูมาแล้วมาแล้วเออกูลงมาทำไมเนี่ย อะไรครับเนี่ยหินอะไรวะน่ะโอ้ขี้มด โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยโดนแล้วโดน เกือบแล้วเกือบแล้วมันเหมือนขี้ควาย ขี้ควาย ใครไปปั้นมาวะโหลงทุนปั้นมา ไปไปไป เฮ้ย วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง run for your life วันนี้ไม่มีอะไรมากครับวิ่งอย่างเดียวเอ้ยลืมพูดเลย โอ้วิ่งมาตั้งนานก็ลืมพูดสวัสดีชาว CKG Gamer นะก็ กลับมากับ LIMBO นะโอเคพอใจ กูเพิ่งมาพูดตอนนี้เนี่ยนะโหบางคนอาจจะเอ้ยทำไมมึงไม่พูดตั้งแต่แรกวะ นะครับรีบอะรีบจัดนะครับ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ย มีเชือกอยู่นะ โอ้โหเกมใช้ความคิดครับแต่ว่าสำหรับผมนี่เห็นของแล้วผมก็มีความคิดอยู่แล้วของอะไรใช้ได้ก็ใช้ได้หมดอะเฮ้ยปีนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยทะลุต้นไม้เอาเต็มโดด ถึง ทะลุได้เหรอวะเฮ้ยชิบหายแล้ว ขึ้นขึ้น ถีบแม่ง เย้ เอาลองลงกลับอีกแล้วนะ เหนื่อยใจเอ้ยเอ้ย อุ้ยเกือบ <laughs> เกือบแล้วไงมึงเอาไปด้วย เฮ้ยก่อนอื่นดันนี่ลงไปก่อน มันก็เหมือนพวก free running นะครับไอเด็กเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่ครับมันเป็น LIMBO เด็กน้อยเป็นเนี่ย <laughs> เด็กน้อยตัวสั้นนะ เฮ้ยมาแล้วถึงโอ้ยเกือบไม่ถึง เย่เย่โดดโดด เฮ้ยอะไรวะน่ะมันจะตกมาใส่หัวกูวะ <laughs> มองไงมันจะตกลงมาใส่หัวกูวะเฮ้ยวิ่งแล้วเอาไม่ตก คิดว่าจะมีเชือก ผมชิบหายละ เฮ้ยมันสั่นเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าสั่นนะ ลองใหม่ครับ เฮ้ยโอ้ยมันล่วงว่ะอ๋อใช้แรงสั่นสะเทือนนี่ว่ะหูฉลาดจังเลย ลูกใครวะเนี่ยฉลาดเหลือเกิน ทุย เฮ้ยไม่ได้ต้องไปอยู่ฝั่งนู้นอ้ว เวรกรรม เอาไม่ เออ นี่ เออ ไปไปไป ลากไปเลย ทำไงวะ ทำไงดีวะตอนนี้ ล่อมันเกี่ยวอะลองดูลองดู ล่อ พอมันจะแทงแล้วเอามานี่โอ้โหเป็นไง ฉลาด ต่อ อ่ะเล็งกูเล็งกู เรียบร้อยครับเรียบร้อยไปสอง อุ้ยเหี้ย แอะ ตายเลยโอ้นี่กูต้องมาเริ่มตั้งแต่ศูนย์ใหม่แล้วเฮ้ย เอาละครับลากไปแล้วครับ เมื่อกี้ไม่น่ารีบเลยอันที่สามอ่ะ เอาเป็นว่าใจเย็นกันแล้วกันนะครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบครับคลิปจะได้ยาว มีแต่คลิปสั้นคลิปยาวน่าจะมีบ้างน่าจะคลิปนี้แหละ มารอหัวกูเลยรอหัวกูไปแล้วเรียบร้อยครับรอก่อนรอก่อนรอก่อนในที่สามยังทำงาน แค่ที่สามยังทำงานอยู่อะ โอเคมาเล็งกู เอาแล้วแล้วเล็งแล้ว เรียบร้อยโอ้โหพังพอดีเลยแหมพระเจ้าโจ๊ก แม่มุมเหรอวะเนี่ย กูก็ว่าคิดว่าตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว นี่ถึงไหนแล้ววะเนี่ยเล่นไม่รู้ <laughs> เล่นไม่รู้เนื้อเรื่องเนี่ย คือพูดง่ายๆเหมือนแม่งให้ใช้ความคิดอย่างเดียวนะใช้สมองนะแก้ puzzle นะ ก็ถือว่าเป็นเกมดีเหมือนกันนะ เอ้ยทำไมมันเดินหนืดเลยอ้าวชิบหายเดินกลับแล้ววะ เดินกลับกูไปข้างหน้าไม่ได้ดิ อ้าวเออ เออจะ ทำอะไรอะ LIMBO LIMBO ทำอะไรครับ สักว่าวสักว่าว ไม่อย่าแทงกูเลยอย่า โอ้ไม่ มันหนีไปเฉยนี่ว่ะเอ้ย <laughs> มันหนีไปเฉยนี่ว่ะอ๋อแล้วก็มันก็มาพันนะ มึง จะแดกกูเลยนะ อย่างน้อยมันก็ต้องทิ้งไว้ประมาณ7 วันนะกว่าจะได้แดกนะโห เฮ้ยอินได้เว้ยเอ้ยหนอนหนอนหนอนเฮ้ยล่วงแล้วล่วงจะล่วงแล้ววะล่วงแล้วล่วงแล้ว ว่ะ เฮ้ยมาแล้วแต่ มันตัวอะไรวะเนี่ย <coughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อย ลองกดโดดดิเยสนี่ยังโดดได้เหมือนเดิมครับรอ เสียงอะไรวะเอ้ยมีแมลงด้วยเหรอวะจิบหายแล้วมันจะแดกกูบ่ อะไรวะเสียงอึดอึดอึดนี่อ้อ ลืมกดกระโดด เอาใหม่มาต่อมาต่อ <coughs> โดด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  ครับเต็มพร้อมครับเฮ้ยเหี้ย โอ้โหคิ้วมึงเป็นหนอนแล้วมึงโดดได้ดีนะแต่พอเรามึงเป็นหนอนแล้วนี่ โอ้ยมึงโดดได้เหี้ยมากครับผมพูดจริงครับ LIMBO ฮะ เฮ้ยเอ้ยโดดเดทได้แล้วเกือบไม่รอดเมื่อกี้ ค่อยๆโดดไปดีกว่านะไม่ต้องรีบนะ อ่ะ <coughs> ถ้าไม่รีบเดี๋ยวคลิปยาวแค่นี้เฮ้ยเนาะโอ้โหหล่อนะ มาแล้วมาแล้วดันแล้วดันแล้ว เลยเย้ เออจะอ่ะ ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะเจออะไร <laughs> มันตีหัวแบะเลยเฮ้ยเออ ไม่ <coughs> ก็ว่าเออกิ้งไปทำไมวะเราก็ไม่ได้ดูไม้ข้างหน้า ไม่ดูเองครับผมโง่เองอะ เอ๊นะโอ้ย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 อุ้ยไม่โดนไม่โดนใช้ได้ก็ใช้ได้อยู่นะ <coughs> โอ้โหมาแบบยังหล่ออะ เออ แล้วไม่แล้วเมื่อไหร่มันจะหายมันกลายเป็นตัวหนอนนาทีวะ แล้วอะไรแม่งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเอ้ยนั่นไงแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วกูไปแล้ว มันทำไมมันกิ้งหินช้าวะหินมึงก็ชักช้าเหลือเกินนะ เออเหี้ยกูก็ช้าเนี่ย คือช้าเนี่ยกูเป็นหนอนนะหนอนชาเขียว เอออย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าเร็ว LIMBO โดด อ้อ โดน <laughs> โดนแม่งเหยียบกูซะแบนเลย อ่ะไปใหม่ครับ เอาไว้หน่อยไว้หน่อยตอนนี้ไว้หน่อย อันนี้ไว้หน่อยเร็ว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 การบ้านยังไม่เสร็จ <laughs> การบ้านยังไม่เสร็จครับแต่อยากมาเล่น LIMBO เร็ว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  เฮ้ยเร็วเร็วดิเร็ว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  ไม่เร็วเร็ว บอกให้เร็วไง เร็ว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 ไอ้เหี้ยมันจะเร็วเกินละ เฮ้ยโอ้ ดับ <laughs> กูดับอนาถเลยเอ๊ะรอดแล้วเว้ยเฮ้ยรอดแล้วเว้ยโอ้โหกูจะรอด นะเล่น <laughs> เล่นมาเป็นสิบสิบตาทุยไม่ใช่ ประมาณ 2-3 ตาโอ้โหแม่งเทพอ่ะเฮ้ยหัวมึงอะสะบัดออก <laughs> สะบัดออกนะใหญ่ยังติดอยู่ไม่เป็นไรช่างเถอะเท่ดี อุ้ย เฮียกูกระแทกเครื่องตู้กูเต็มๆเลย เฮ้ยอ๋อ มึงนะมึง เฮ้ย โอ้โหเงิบเลย ไปตั้งนานเจอตรงนี้ที่กูเงิบเลย เฮ้ยโดนฝั่งนู้น เกือบแล้ว เกือบแล้วลิมโบเอ้ย ผมว่าชื่อเด็กคนนี้แน่เลยว่ะชื่อลิมโบเนี่ย ไม่เอาเรียกว่าแลมโบ้เลยว่ะ <laughs> ตะลุยทุกที มาแล้วมาแล้ว ขอไฟอ่ะเนี่ยเฮ้ย ดับ เพื่อนมึงโดนเสียบแล้วนี่ว่ะ โอ้โหนี่กูต้องมาอย่างเงี้ย โอ้โหรอดเป็นไงโอ้โหความคิด เฮ้ยมาแล้วโอ้โหกระโดดสวนกับเชือกพอดีอะ อ๋อโอ้โหผมแกว่งทีเดียวก็ขึ้นได้หมดละ จริงๆไม่หรอกพูดไปงั้นแหละ มาแล้วมาแล้วโดดมาแล้วเอาเว้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เยอะถึงวิ่งเลมโบเลมโบโอ้ยลิมโบลิมโบถึงมากลูก เฮ้ยยอ กูกระดูกจะหักอย่างเงี้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหเกลือ เห็นอยู่เฮ้ยสบายใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มึงโคตรพ่อโคตรแม่มึง เอาอีกอะมึงล่อกูอีกแล้วนะ มึงล่อกูตรงนี้อีกแล้วเนี่ย อ่ะเอาใหม่ เฮ้ย มาแล้วก็ใช้ได้อยู่นะ เย้ดีโอ้โหหล่อเลยไอ้เหี้ย free running ตัวจริงครับ มาแล้วมาแล้ว กูมาแล้ว อยากรู้ครับว่าทำไมลิมโบถึงมีสองตา อุ้ยเอียขนาด อันนี้มึงเล่นเหรอมึงเล่นเหรอมึงจะไฟเหรอไอ้สัตว์นะ จะไฟเหรอเฮ้ยถึงมั้วะถึงโอ้ยกูจะ free running กูจะปาครัว เสียงอะไรวะกูเดิน กูว่าแล้วเสียงอะไร เฮ้ยโย เข้าใจคิดนะเนี่ยเล่นอะไรแผลงๆเงี้ย เดี๋ยวมึงโดนกู ไอ้เชี่ยลูกเด็กดีแกโอ้โหหล่อเลย เข้าใจคิดนะ เข้าใจคิดนะเพื่อนมึง สุดยอดเลย อะไรมึงจะทำอะไรกูมึงมาเน่มึงมาเน่เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเนี่ย <coughs> ไม่จบกูไม่ทำการบ้านสักทีนะ <coughs> ไงวะอ้าวชิบหายละ นี่โอ้โหฉลาดไงโอ้ พลาดอีกแล้ว เอาอีกแล้วเนี่ยชีวิตกู นี่แบบเมื่อกี้แหละแต่รอให้อันแรกแกว่งไปก่อน เราก็เดินตามโอ้ยไงรอเลย รอดรอด เฮ้ยเกาะเกาะไม่ทันอีก โอ้ยเพื่อนมึง What the fuck ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยวะแถวตรงเนี้ย What ไม่
Yeah, we should've known it would end this way. What did you expect? Pretend it all away. All we got.